สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ พอดีวันนี้ไปตลาดมานะครับ ก็ไปเจอ เขาขายแคบหมูพร้อมทอดนี่ครับ อย่างนี้นะครับ ถุงละ100พร้อมทอดก็เลยลอง ซื้อมาดูนะครับ เป็นแบบหมู ติดมันนะครับ หนังหมูนะครับ ติดมันนิดหน่อย แล้วก็ เขาเอาไป ทอด เอาไป เจียวแล้วนะครับคือน้ำมันคือหนังมัน สุกแล้วนะครับ ตอนนี้แค่ หัวใจความร้อนของน้ำมันทอด นะครับ ก็จะเป็น แคบหมูนี่วะครับ ก็เลยซื้อมาลองดู ว่ามันจะเต้ก่อ นี่นะครับ ซื้อมาถุง100 บาท เราจะลองดูนะครับว่าแคบหมู พร้อมทอด จะดีก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งกระทะกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้ำมันร้อนที่สุดนะครับ เราจะลองดูว่าแคบหมูพร้อมทอด มันจะดีก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนเต็มที่แล้วนะครับ เราจะลองดูนะครับ อันนี้เป็นกระผ่านความร้อนมาแล้วทำหนังก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่าต้องเอาน้ำมันร้อนๆ มันจะให้หนังมันกรอบเมื่อเป็นแคบหมูนะครับ ถ้าใครอยาก จะกินแบบ สดๆแคบหมูสดๆทำเอง ต้องซื้อแบบนี้ไปนะครับ แล้วไปทอดเองนะครับ ก็ไม่ยากเท่าใดนะครับ ตรงนี้น้ำมันก็ร้อนสุดๆแล้วนะครับผมจะเอาลงไปนะครับ คน ครับ นี่หนังก็เริ่มจะแตกแล้วนะครับ มันจะออกเป็นสีขาว มันจะเป็น แคบหมู นี่ดีเหมือนกันนะครับ คนที่อยู่ที่อื่นที่ไกล อยากกินแคบหมูสดๆก็ซื้อแบบนี้ไปนะครับ แล้วไปทอดเอง ทอดให้หนังมันสุกแต๊ๆนะครับ มันแตก ออกขาวเลยนะครับ ให้น้ำมันร้อนๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วครับ ง่ายขนาดเลยนะครับทอด แคบหมูสำเร็จรูป ซื้อมาแบบทอดเอง ต้องรอเห็นกำนะครับ หนังกรอบๆแต้ๆนะครับ น่ากินขนาดนะครับ เสียดายวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกอ่อง น้ำพริกนมเนาะน้ำพริกอ่องกับพริกอ่องจะล้ำขนาดครับนี่ ทอดได้ถึงสักกำนะครับ มันกรอบๆครับ นี่ก็โอเคแล้วนะครับ ระวังมันไหม้นะครับมันจะบล้ำ นี่เราพัก น้ำมันไว้สักกำนะครับ ครับ เดี๋ยวรอเย็นสักกำนะครับเดี๋ยวมาจิ้มดูมันจะกรอบก่อนนะครับ แคบหมู สำเร็จรูปพร้อมทอดนี่วะครับ รอกำนะครับเนาะ เดี๋ยวมาจิ้มดูนะครับ เสียงแตกต๊บแต๊บต๊บแต๊บ เสียดายเหมือนได้ตำน้ำพริกอ่องวันนี้นะ ครับ แคบหมู สำเร็จรูปพร้อมทอดนะครับ โอ้เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะครับ จะโอเคก่อน เขาท่าดีเหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับคนอยู่ดี ต่างจังหวัดนะครับเนาะ ซื้อแบบนี้ไปเวลาเราอยากกินทอด สักหน่อย เราก็ทอดนะครับ คือบางครั้งเราซื้อไปแบบทอดสำเร็จแล้ว เสียดายนะครับบางเตื้อเราลืมปิด หรือมัดถุงไว้ ก็จะ ทำให้มันเสียนะครับ ลองจิ้มดูนะครับ แคบหมูสำเร็จรูปนี่นะครับ ถุงละ100 บาทดีนะครับราคาดี นี่ ชีวิตคนบ้านนอกก็เลยซื้อมาลองทำดูนะครับ โอเคนะครับ อยากกินน้อยเขาก็ทอดน้อยนะครับ ถ้าคนเยอะก็ทอดเยอะ แล้วบ่เสียตัวนะครับมัด ถุงไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็น ไม่ทานนะครับ ใครสนใจจะใดก็เอิ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูตี้เขาทำแต๊ๆ มาหื้อ อร่อยดีเหมือนกั๋นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก มาแนะนำแคบหมูสำเร็จรูปพร้อมทอดเนาะ ครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณจะนักนะครับ